เพื่อนกันยังไม่เชื่อ เสน่หา เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน ทนายดังได้กลิ่นมานาน ทำไมเพื่อนเรารวยจัง งานนี้ดูเหมือนทนายดรีมทีมแพรจะแตกเป็นเสี่ยงๆหรือไม่ หลังทนายรณรงค์แก้วเพชร หนึ่งในเพื่อนสนิทของทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด ออกมาอัดคลิประบายความในใจหลังทนายตั้มมีข่าวฉาวเรื่องฉ้อโกงและตบทรัพย์ ทนายรณรงค์ได้ตั้งข้อหัวคลิปว่าถึงว่าทำไมรวยจัง รณรงค์เดือดจัด คนถามถึงเรื่องเพื่อนตั้มทุกวันนี้เหมือนมีเขา พร้อมกล่าวว่าตนอยู่ข้างความถูกต้องอยู่แล้ว ทุกวันนี้เหมือนมีเขาบนหัว จะรู้ไหมว่าเขาจะไปไถเงินใคร พอรู้ก็อึ้งเหมือนกัน ตนก็ด่าไม่ใช่ไม่ด่า ไม่ใช่ไม่โมโห หรือไม่โกรธ ก็เหมือนมันรวย ตนยังทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่เลย แต่ตนเองไม่ไถ คำว่าเสียชื่อมันเบาไป ทุกวันนี้เหมือนมีเขาบนหัว เหมือนโดนตุน แต่ตนก็เข้าใจได้ อิจฉาไหม มันเดือด นอกจากนี้ยังเล่าประสบการณ์ว่า ตนชอบไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัด ก็จะไปเห็นเพื่อน ทำไมมันรวยจัง สงสัยเพื่อนทำอะไร เข้าใจว่ารับจ้างค่าจ้างแพงอาจจะรวยได้ ใครจะไปคิดว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อันนี้มันเป็นร้อยล้าน ใครเขาจะมาให้โดยเสน่หา ไปถามลูกน้องในสำนักงานดูว่ามีใครเขาเชื่อไหม ตนอาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริง แต่ฟังฟังแล้วยังไม่มีใครเชื่อทนายตั้มว่าได้โดยเสน่หา ถ้าพูดถึงความเชื่อคำตอบมันมีอยู่แล้ว ทนายรณรงค์กล่าวอีกว่า ตนโดนหลังบ้านด่ามาเหมือนกัน จนแทบแทรกแผ่นดินแล้ว จนต้องออกมาพูด เพราะอยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไปอยู่ในกลุ่มด้วย เอกสายไหมด้วย ตอนแรกสงสัยหาพยานมาจากไหน เข้าใจมุมคนทำงาน เราต้องมีข้อมูล อันไหนจริง อันไหนไม่จริง ต้องบอกได้ อยู่ดีๆมาบอกว่ามีพยานเรื่องคริปโต แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ตนยืนอยู่ข้างๆพยาน มันมองกลับมา เหมือนจะขอความช่วยเหลือ ซึ่งตนไม่รู้จัก และไม่รู้ว่าจะมีการแถลงข่าว ถ้ารู้คงไม่โผล่ไป จะด่าว่ามีเขาบนหัวก็ไม่แปลกใจ เพราะรู้สึกสภาพตอนนั้นเหมือนกัน ถามว่าเป็นเพื่อนตั้มไหม ก็เป็นเพื่อน ไปเที่ยวกัน เคยไปสังสรรค์หลายปีแล้ว นิสัยมันต่างกัน คนหนึ่งชอบดื่มไวน์ราคาแพง เขารวยก็ตามฐานะ ผมชอบเข้าวัด มันจะไปกันยังไง เมื่อคืนตั้มโทรมา ถ้ารับสาย ถ้ารับสายคุยข้อมูลกันก็รู้เรื่อง แต่ตอนนี้ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้น ใครทำวิบากกรรมอะไรไว้ ไปชี้แจงเองด้วย อย่าลากผมไปเกี่ยว ถามว่าเป็นการกระทำกระทืบซ้ำหรือไม่ ทนายรณรงค์กล่าวว่า อยู่ที่ว่าคนดูจะเห็นตอนวิจารณ์หรือเปล่า ตนวิจารณ์แบบนี้ทุกช่อง แต่เขาปล่อยเสียงแบบนี้ให้พวกคุณฟังไหม ยืนยันว่าไม่ได้อารมณ์ร้อนใดๆทั้งสิ้น มีเหตุผลชี้แจงได้
คือผมเนี่ยเป็นคนเป็นคนชอบ ไปที่วัด ไป ถือศีลปฏิบัติธรรม เออ บางทีวัดนู้นวัดนี้มีงานเราก็ไป อันนี้ดูเหมือนคนแก่ แต่ก็ชอบทำบุญก็ไป ไปก็จะไปเห็น เอ่อ บางคน บางคนไม่ต้องไปเห็นใครแล้วเนี่ย เห็น เห็นเพื่อนผมนี่แหละว่าทำไมมันรวยจังวะ ทำไมมันรวยอย่างนี้ มันรวยจริงๆเลย มันทำอะไรของมันวะ ก็เข้าใจว่าคงจะแบบ เอ้ย รับจ็อบ รับค่าจ้างแพง ก็อาจจะรวยได้ แต่ใครจะไปคิดว่ามันจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น ใครมันจะไปคิด อันนี้มันไม่ใช่บาทสองบาท เป็นร้อยล้าน เป็นร้อยล้าน ใครก็จะมาให้มึงโดยเสน่หา กูถามหน่อย มึงถามลูกน้องมึงในสำนักงานมีใครเขาเชื่อมึงไหมกูพูดแค่นี้แหละ กูอาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรหรอก แต่ฟังมาเนี่ย ฟังมาเนี่ย กูยังไม่เจอใครเลยเด็กที่เขาเชื่อมึงเนี่ย กูยังไม่เจอใครเลยที่เขาเชื่อว่ามึงได้โดยเสน่หาเนี่ย แล้วมึงถามว่ากูไปยืนอยู่ข้างๆ ถ้ามึงบอกกูก่อนว่ามึงโทรไปคุยกับเขา กูจะไม่ไป กูก็โดนหลังบ้านกูด่ามาเหมือนกัน นี่ก็แทบจะแทรกแผ่นดินแล้ว มึงจะให้กูทำยังไง ก็ต้องออกมาพูด เพราะผมอยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไปอยู่ในกลุ่มในกลุ่มอ่าอืม เอกสายไหมด้วย กูก็ว่าแล้วทำไมพยานมึงหามาจากไหน กูก็ว่าแล้วพี่เอกสายไหมกู มันมันหาพยานมาจากไหน คือคือเข้าใจไหม คือคนทำงานน่ะนะ เราทำงาน ทำงานดีทำงานชั่วบ้าง เราก็ต้องมีข้อมูล เราต้องมีข้อมูล อันไหนจริง อันไหนไม่จริงมันต้องบอกได้ แต่ข้อมูล เราทำมาหลายเดือน เราจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง วันดีคืนดี เอกภพ แหลมมาบอกมีพยาน แปดสิบเจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย ล้าน คิดโต ถามว่าตอนนั้นรู้สึกยังไง ยืนอยู่ข้างๆพยานเอกด้วย ยืนอยู่ข้างๆพยานเอกสายไหมด้วย กูหันไปดู มันก็มองกลับมา มองประมาณว่าพี่รณรงค์ เหมือนประมาณว่าจะมองมาขอความช่วยเหลือจากผม แล้วกูรู้จักมึงไหมเนี่ย กูรู้จักมึงไหมเนี่ย มาอยู่ข้างๆ กูก็ว่าทำไมมึงมองมาที่กูจังวะ เหมือนมันจะขออะไรสักอย่าง ที่หลังมึงก็บอกกูว่ามึงไม่อยากแถลงข่าว กูไม่รู้เรื่องเลยที่เขาไปทำอะไรกันมา ถ้ารู้จะไปโผล่ไหม ถ้ารู้จะไปโผล่ไหม จะด่าว่ามีเขาบนหัวกูก็ไม่แปลกใจกูก็รู้สึกสภาพนั้นเหมือนกัน เฮ้ย กูถามคำเดียวเลยคนรอบตัวมึงเนี่ยเชื่อไหมว่ามึงได้โดยเสน่หาก่อนมึงจะมาถามคนอื่น เพราะงั้น คำตอบมันมีอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงความเชื่อ ไม่ต้องให้พูดเยอะ ไม่ได้เดือดแต่รู้สึกเหมือนเขาอยู่บนหัวตอนนี้ บอกกูสักคำไหม ที่จะทำแบบนั้น ถ้ารู้ก่อนบอกก่อนแล้วกูยังไปมึงด่ากูเนี่ย กูรู้สึกผิด แต่อันนี้กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย กูแค่อยากช่วยเขาเขาก็เดือดร้อนมาแล้วมึงดูสิบริษัทนั่นกี่หมื่นล้าน มีคนเขาบอกว่าเขาจะช่วยกันอ่ะเราก็ออกไปมันก็แค่นั้นแต่กูจะไปรู้ไหมว่าไอ้สายไหมมันจะเอาพยาน พยานที่มึงไม่ตรวจสอบเลยมาแถลงข่าวแล้วมึงบุกไป ดี เอส ไอ มึงไปหน่วยงานหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ก็รู้สึกแปลกใจอยู่ แล้วพอดูซิเรื่องมันโป๊ะขึ้นมา เขาก็ด่ากันทั้งยวง แล้วกูไปรู้เรื่องอะไรกับเขาไหม ไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรเลย